นะโค้งยี่สิบคะแนน เบอร์สาม ได้แต้ม ห้าร้อยยี่สิบห้า ผมว่ามีโอกาสผู้ชมชุดนี้นะพันสาม ลูกระเบิดมันมีผู้ชมสอง เร็วเร็ว แปดลูกในนวด
ตอนนี้ห้าร้อยยี่สิบห้าคะแนนแล้วนะคะ
หลังเปล่า ไหลกับไปนะต่อย โค้งขยับ อึ๊บ ไม่เข้าแต่ละไว้ แหวก เอาละแปดตั้ง ข้างบวงสิบห้า สอง ต้องมาตอนนี้นะพงศธร ไหลนะต่อย ห้าส่งห้าสิบเจ็ดนาทีเศษเอาไว้ไปขึ้นหกเหมือนกัน แปดเจ็ด สองแปด หัวสี่ อ่า ขยับ เอาละเยี่ยม แปมา สวยเฮ้ยเฮ้ย ยุ่งแล้วเว้ยเกิดอะไรขึ้น กับชุดนี้ มาแล้วเป็นไงคุณพี่ อะไรก็เกิดขึ้นได้ เออ
สวัสดีค่ะพี่
ดูสิครับ
พี่สนิทหอมดอกไม้นะคะสวัสดีค่ะ
เต็มชุดเลยผู้ชม หรือว่าตุ๋นนานไปหน่อยก็เตี๋ยวเนื้อเริ่มจะหม้อใกล้จะไหม้ละ อ่า ขยับโค้ง โค้งยี่สิบคะแนน
ของเต็ม
เต้นครั้งสุดท้าย เอาไว้
ตอนนี้ห้าร้อยสี่สิบห้าคะแนน
ลูกหนักๆตั้งสี่ลูกไปเลย สามตั้ง เอาละไหลนะต่อยฮึบลูกยอดลูกกันร้อย เออ ข้างบวง กันไว้กันไว้ แปรกลับไปเจ็ด สวย หลังบวงมือ หมาบวง
ค่อยมีลมด้วยนะ
หลังบวงมือมันน่าเข้า ไอเนียนแล้วก็จำห้าสี่ห้า หกห้าก็ยังดีหลังบวง ครั้งที่หนึ่งมาแล้ว มาแล้วลูกแบบนี้จะพอจะกู้หน้าได้หลังบวง ห้าเจ็ดห้า
ไม่ค่อยมีด้วย
สิบแปดนาทีเศษสอง เอาละช้าไหม
สวัสดีค่ะคุณจารินนะคะ
สอง เฮ้ย สิบคะแนนไม่ยังหลุดออกมาอีก แต่กลับไปอันนั้น
ลุ้นไปด้วยลุ้นไปด้วยกันนะคะก๋วยเตี๋ยวเนื้อในหนวดจะผ่านไหมนะคะพัน
ไหลโจโจ้ สามใบ โอ้หน้าเข้าลอกผู้ชมแต่แต้มอยู่แค่เอื้อมผู้ชม
พันสามอย่างเดียวเลยค่ะ สุวัสดิ์ก่อสร้างทำคะแนนไว้อยู่อันดับสี่หนึ่งพัน
แต่เห็นแต้มด้วย ไหล สิบห้าคะแนนครับเบอร์แปด
ครั้งที่สอง
ครั้งที่สองห้าร้อยเก้าสิบ
ไล่หนึ่งพันสามร้อยค่ะ
สิบเก้านาทีผ่าน หลังบวงมือ
คณะสุดท้ายแล้วนะคะ
ไล่พันสามร้อยไม่ต้องพูดนะผู้ชมข้างบวงครั้งที่สองฟนุษอนุรักษ์สมนัต มาแล้ว หลังบวงมือเข้าลูกนี้ไปแล้วมึงร้อยเดียว
พรบุญรอดนะคะ
สามตั้ง ไปแล้วเว้ยก่อนจะยี่สิบขออีกสองลูกหลังบวงมือ แต่กันไปห้า เอาละช้าไป อย่าหยุดอย่าหยุดสิบคะแนน ผู้เล่นหมายเลข
ห้า
ห้าผู้ชมขยับสวย ไม่ใครก็ใครนะเว้ย เออแม่อย่าชนอย่าชนขอร้องขอร้องอย่าชนอย่างเดียวอะไรก็ได้เข้าไปก่อนฮะ โค้งยี่สิบ ไกลละไกลละขณะนี้ครับศอกยี่สิบคะแนนครั้งที่
สอง
สอง เวลาทำการแข่งขันของทีมก๋วยเตี๋ยวเนื้อในหนวดประเภทมือใหม่รอบคัดเลือกคณะสุดท้าย ค่ำคืนนี้แล้วก็คณะสุดท้ายของรอบแรกผ่านไปแล้วครับยี่สิบนาทีผ่าน ทำคะแนนได้ หกร้อยสี่สิบห้าคะแนนยังเหลือเวลาทำการแข่งขันอีกประมาณสิบเก้านาทีเศษปรบมือเป็นกำลังใจสักครั้งครับผู้ชม อ่า ศอกอีกยี่สิบ โอ้โหครึ่งเวลาทำท่าจะหลับแต่ก็กลับมาได้ผู้ชมดูสิครับเอาละวะเริ่มจะขับเคี่ยวบูบี้สูสีกันมาอีกครั้งหนึ่งแล้วครับผู้ชมอ่า มา มาเลยมาเลยหลังยกมือใครอยากให้ชุดนี้เข้ารอบปรบมือหน่อย เอาไว้ กองเชียร์เยอะเรียบร้อย เอาละวะเอาละโอ้ย ช้าไว้พอข้างหลังตบมือเสียงดังทีใดไม่ค่อยดีเลย ส่วนมากจะตกรอบหมด ลูกยอดเพิ่มเป็นลูกละสองร้อยบาทปรบมืออีกสักครั้งหนึ่งอ่า เป็นสองร้อย ลูกยอดสองร้อย เอาไว้เอาไว้ ประธานวิสูตรกับเจ๊ปุ๋ยอดลนทนไม่ไหว อ่า เรียบร้อย มันจะไปถึงไหนกันนะต่อยเจ็ดร้อยห้าแต้ม ไปนะครับ เก้าร้อยไวๆโจโจ้หลักพันยิ่งดี เอาละตั้ง พงศธรศอกใบเดียว โค้งหลังนะเปียกโค้งหลังยี่สิบ แต่ผมก็ยังให้ชุดนี้นะผู้ชมตามสายตาผมนะผมว่าชุดนี้แหละมีโอกาสพันสามมีโอกาส แต่ก็อย่า สะดุดอย่างเดียวเจ็ดร้อยยี่สิบห้า เรียบ
โอ้ชนหมดเลย
เอาไว้เอาไว้ โอ้โห
สวัสดีคุณน็อตปินเกียวนะคะ
เหลือสิบแปดรอบ ไม่ถึงดีด้วยเวลาผู้ชมไล่ เอาดัชช้าไว้
ไม่มีลมด้วย
เอาไว้สุวัสดิ์ก่อสร้างลุ้นกับชุดนี้สอง
อยู่ดีๆลมหมดนะคะ
ลูกละสองร้อย
พอคณะสุดท้ายลมไม่มี
ทีมงานของประธานวิสูตรผู้ชมก่อสร้างเรียบ
สวัสดี สวัสดีค่ะจ่าแมว
ร้อย ขอหน่อยขอหน่อย ข้ามกับไปฟนุษ ไต่นะโจโจ้ ข้างบวงสิบห้าคะแนนผู้เล่นหมายเลขเจ็ดเอาละครับ จะสมใจสมอยากหรือไม่หลังบวงมือ อ มาแล้วจ้า ก๋วยเตี๋ยวเนื้อในหนวดเริ่มจะกลมกล่อมแล้วครับ แต่กลับไปแปด ข้างบวกมือสามใบแปดร้อย เอาเว้ยสิบตกรอบที่ไหนก็ได้แต่อย่าตกรอบที่นี่ผมบอกไว้เลยหลังบวกมือ เรียบร้อยนะต่อยสิบคะแนนเบอร์สาม
หัวเต็ม
ครั้งสุดท้ายเต็ม เจ็ดร้อยแปดสิบโอ้เวลาดีเว้ยหลังบวกมือ ไหลช้าไปนะต่อยแล้วปะ ห้าตั้ง แต่กลับไปพี่นั้น ได้ฟลุต ไล่โด่งไว้โด่งไว้ฟลุตโด่งไว้ แต่นั้นต่อยต้องเบอร์เจ็ดในผู้ชมของแง่แบกระด้ง สอง
เต็ม
เต้นครั้งสุดท้าย อย่าลืมหัวอย่าลืมเข่าอย่าลืมแปรนะผมกระทอนเก็บให้หมด
สวัสดีคุณปวินนะคะตอนนี้คะแนนอยู่ที่แปดร้อยคะแนนนะคะ
อ่า
แต้มที่ต้องได้คือหนึ่งพันสามร้อยนะคะ
เก็บให้หมด เอาละตั้ง
คะแนนในจอในจอมีให้ดูนะคะ
สุดดีนะสูสีพี่ อ้วนว่าไหมสูสีไหม
วันนี้เราขยับป้ายคะแนนไปให้ได้เห็นกันทั่วๆเลยนะคะ
พันสามอีกห้าร้อยห้าแต้มเข้ารอบผมบอกเลยห้าร้อยห้าแต้ม
โอ้ยสวย
ลูกยอดไม่เข้าเลยครับเพิ่มเป็นสองร้อยแล้ว หลังบวมเอาให้ได้เอาให้ได้เอาให้สมใจพี่นะเปียก
เอาเอาเอาโจโจ้เอา
ได้ไหมเบอร์เจ็ดเอาละช้าไว้ แปดร้อยแต้ม แปดร้อยแล้ว ช้าไว้ หลังบวงมือเดี๋ยวพี่เปียกได้พาเจ๊หนูมาเที่ยวงานวัดอีกนะพี่เปียกนะเจ๊หนูชอบวัดบางช้างเหนือล่มลื่นดิอยากมารอบต่อไปนะเจ๊หนูนะเอออยากมาต่อพี่เปียก เอาดัดตั้งไว้ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อยู่ที่เปียกนี่นะเอาดัดตั้ง แต่กลับไปโจโจ้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยลมมาอีกแล้วอย่าทำเยี่ยงนี้
มายัง เดินเที่ยวมายัง
ช้าไว้หลังบวงลูกเดียว
เป็นแม่น้ำนะคะสวย
แต่กลับไปห้า
ที่นี่สวย
หลังบวงใบเดียว
พ่อชอบต้นไม้
เก้าร้อยไว้เลย หลังบวง สองกันไว้ กันไว้ เออ ตั้งต้นดูแลผลประโยชน์ด้วย ลูกละสองร้อย แต่ยังไม่เข้าเลยหายไปไหนมาบางตุ้มผมรู้นะไปกินข้าวมาใช่ไหม อันแน่ รู้นะไปกินข้าวมา เออชัดช้าชัดช้า ไม่เคยมีเผื่อแผ่เลยนะบางตุ้มนะแทนที่จะถือติดไม้ติดมือมามั่ง เจ๊ปุ๋ยให้ใช่ไหมกราบขอบพระคุณครับอ่ะแอมเก็บไว้เป็นค่าโรงเรียนค่าเทอม เดี๋ยวเดือนหน้าจะจ่ายค่าเทอมและเจ๊ปุ๋ยสองหมื่นกว่าบาท หน้าประสิทธิ์นี่แหละ อ่า อ่าเอาไปซื้อข้าวกินกราบขอบพระคุณครับเจ๊ปุ๋ยนะให้ผมคนเดียวสะเดาะเคราะห์กับผมนี่แหละบางตุ้มเขามีตังค์เยอะแล้วอย่าไปให้ครับ เออ บางตุ้มเขาอยู่อีกไม่นานครับเจ๊ปุ๋ยเจ๊ปุ๋ยให้เยอะก็วันสุดท้ายนะกัน อ่า วันสุดท้ายเออช้าไว้ช้าไว้ เออหลังบวง เร็วเร็วใครใจไงไม่รู้ถ้ากับกูได้ลูกยอดลูกหนึ่งแหละขออนุญาตเก็บนะเจ๊ปุ๋ยนะอย่าสะกิดเอาคืนเดี๋ยวเดือดร้อน อ่า เอาเอา เอาละเว้ย ช้าไว้ช้าไว้ ลายยศโจ้ แปดร้อยยี่สิบแปดร้อยยี่สิบอือขอหน่อย ยี่สิบหก นาทีครึ่ง ผ่านเอาไว้ ต้องตอนนี้แหละผู้ชมไม่เข้าตอนนี้ไม่มีแล้วครับหลังบวกมือ ข้างบวน เออ แปดร้อยยี่สิบ เอาละแปดลูกเก้าร้อย จะเป็นอีกหนึ่งทีมหรือเปล่าที่ไปไม่ถึงดวงดาวผู้ชม มะนาวลูกละร้อยอยู่ห้าลูก ไหวไหมครับ ไหวไหมครับเออโอ้โหหน้ามดเลย มันจะชนไปถึงไหนครับ จับพัดจับผูเข้ายอดไปเลย เออสามสิบเต็มครั้งสุดท้าย แปดร้อยห้าสิบเหลือสี่ร้อยฝันแต้มสี่ร้อยฝันแต้ม มาบวกมือตัดใจเลยฟารุษอ่ะแปลกลับไป ไม่ไปเปียกได้โอ้โหเหลือตั้งสิบสามนาทีเศษเศษสิบสามรอบครึ่งพี่โจ้สี่ร้อยฝันแต้มสี่ร้อยฝันแต้มไหลเอาละไหลเรียบร้อยครับสิบห้าแต้มแปดหกห้าครั้งที่สอง ผมว่ายังมีโอกาสแพ้ชนะไม่น่าจะเกินสามลูกเชื่อผมไหม สามสี่ลูกนี่นะ พงศธรยังมีแต้มอยู่เออขยับ ศอกโจโจ้โอ้โห สี่ลูกเก้าร้อยกันพี่เปียกเก้าร้อยก่อน เข่าเปล่าเฮ้ยโค้งหลังกองแก๊ง แปดเจ็ด แปดสี่ หลังบวงสามสิบ หมาบวงมือ หลังบวงโอ้โหนิดเดียวผู้ชมมา ข้างบวงมือโอ้โห ใส่ทันผู้ชมแปดแปดศูนย์ ไก่ ไก่เขามา แปกลับไป โค้งปะ
ชนหมดเลย
เอาละชนหมดเลยพี่เปียกยังไงวันนี้ศีรษะสิบตอดไปด้วยตอดไปด้วย ลูกยอดลูกละสองร้อย โค้งมาเลยแปกลับไปฟลุต แปดแปดศูนย์ยี่สิบแปดนาทีห้าสิบวิ หลังบวง เหลือสิบ เอ็ดนาทีนิดๆเอาละสี่ตั้ง โค้งโอ้โหเข้าทันทีแต่ว่ามันเปียก เออช้าๆไว้ได้โจโจ้เนี่ยไม่เข้าตอนนี้เดือดร้อนผู้ชมโอ้ไม่น่าเชื่อนะประธานนะคืนนี้จะตกรอบหมดหรือไง โอ้โหศอกครับครั้งที่สองเบอร์แปด ได้แต้ม
เก้าร้อยแล้ว
เก้าร้อยแล้วโอ้ยนิดเดียว
สี่ร้อย
ศอกสี่ร้อยแต้ม กับอีกสิบเอ็ดนาที สี่ร้อยสิบเอ็ดรอบ
ห้านาทีสองร้อย
ไม่ถึงดีผู้ชม ห้านาทีสองร้อยต้องทำให้ได้ โค้ง เอาละสี่ตั้ง
ปิดเครื่องเลย
โค้งช้าไป ข้ามกลับไปพี่นัน ได้พี่เปียกเออจะเลยไปถึงไหนวะ แม่พี่หนูชนอย่างเดียวเลยอยากจะให้มาอีกสักรอบหนึ่ง แต่ เอาละเว้ย หยุดไม่ได้ หยุดไม่ได้ หลังบกมือ เอาละ ใกล้ละใกล้ละสิบนาทีสุดท้าย เก้าร้อยแต้มสิบนาทีสี่ร้อย เอาไว้ ห้าแต้มผ่าน เร็วโอ้เหนื่อยเหมือนกันนะผู้ชมนะ เพิ่งได้แชมป์ไปหลายวัดด้วยย่านนี้ ไหล เรียบร้อยครับสิบห้าคะแนนเบอร์แปด เต็มครั้งสุดท้าย ศอกอีกใบเบอร์แปดผู้ชม ฟ้า ดี เอาไว้สิบคะแนนครับเบอร์สอง เก้าร้อยยี่สิบห้า เอาละเอาละ เก็บเล็กผสมน้อยเก็บเบี้ยใต้ถุนล้านผู้ชมศอก เออจับจับ
โอ้ยเดี๋ยวล้ม
ใกล้แล้วนะใกล้แล้วนะ แปดลูกหลักพัน หลังดวงสามสิบคะแนนครับอ้อมไม่เข้าเลยพี่อ้วน
เต็ม
เต็มครั้งสุดท้าย
เหลือโค้ง
เก้าห้าห้า โค้งมาแล้วจ้า
สอง
โค้งหลังครั้งที่สองใบหนึ่งนะเปียกโค้ง ปล่อยเลยปล่อยเลยเก้าเจ็ดห้ามาดีเหลือเกินฟ้า ลูกเดียว แต่ฟาลุกอือไม่รอดไม่รอดโค้งได้ แต่ดี
พี่ฟารุ
จัดช้าไป
พี่ฟารุสามโค้ง
เอียด โค้งฟาลุกสามลูกโค้งนะเปียกลูกเดียวเก้าเจ็ดห้า ประมาณแปด นาทีสี่สิบวิ หัวสิบคะแนนพงศธรครั้งที่สองฟาลุกสามโค้ง เนี่ยมาแล้วผู้ชมไปที่หนึ่ง ลูกเสิร์ฟอย่างเดียวโจโจ้ หลักพันแล้วครับปรบมือหน่อยครับผู้ชมพันแต้ม มาแล้วครับ มาแล้วครับ ตอนนี้ละในหนวดไล่ สุวัฒน์ก่อสร้างเยี่ยมเอาไว้เอาไว้ เอาละวะหนึ่งพันกับห้าแต้ม โค้งเออแอบแอบเข้ากระเด้าไปยี่สิบอ่าดูดูฟ้า ฟาลุดลูกเดียวโจโจ้ ช่วยกันพงศธรเพื่อความอยู่รอดสิบคะแนนครับ
ครั้งที่สอง
ครั้งที่สองแปลไข่เต็มมั้งยังบอกด้วยกรรมการ
มีเบอร์สี่คนเดียวแปลเต็ม
มีเบอร์สี่คนเดียวที่เต็มคนอื่นเข้าได้แต้มแต่ลูกยอดยังไม่มีเลยครับเลขาตุ้ม พันสามห้าสอง เอาละสิบคะแนนหัวเต็ม เอาไว้เอาไว้ ผมตะทอนแปรนะผมบอกให้ นี่ละครับ สอง เอวใกล้ละใกล้ละเจ็ดนาทีกับอีกสิบห้าวิข้างห่วงสิบห้าคะแนนเอาละไว้ชุดนี้ละวะ ไล่พันสามไล่พันสาม
ตอนนี้หนึ่งพันกับหกสิบคะแนนนะคะหนึ่งศูนย์หกศูนย์
อย่าหยุด อย่าหยุด
ไล่หนึ่งพันสามร้อยคะแนนพอดีนะคะ
เอาละโค้งเปียกใบเดียวฟาลุดใบเดียว
ไล่ทีมสุวัสด์ก่อสร้างนะคะ
เออ
มาร่วมลุ้นไปด้วยกันนะคะใครจะเข้ารอบ
ไอเบอร์เจ็ดเบอร์สี่ใครจะเข้าก่อนกัน แปรตอดไปด้วยตอดไปด้วย เออ สิบคะแนนหมายเลขแปด
ที่สอง
มาแล้วจ้าครั้งที่สองพันเจ็ดสิบข้างบวกมือ เร็วเร็วฟาลุดโค้งได้โค้งได้ มาแล้วจ้า เออเวลาดีแต้มดีผู้ชมไหล โอ้โหเฮ้ยช้าไหม เอาละตั้งสองลูกเดียว ลอยไว้ หัวจิตหัวใจผู้ชมมันต้องแข็งแกร่ง เออ สามสิบสามนาทีครึ่ง เออ ใกล้จะสามสิบสี่พันเจ็ดสิบ้เอาโค้งหลังไปยี่สิบ
โอ
เอาละครับใกล้เข้ามา พันเก้าสิบสองร้อยฟาดแต้มเออใครอยากชุดดูชุดนี้เข้ารอบปรบมือหน่อย
เมื่อกี้ลูกอะไรโบ
หมาเบืองของหลังเต็มฟลุต พี่เปียกยังได้พี่เปียกยังได้ หมาบวกมือ
ประเภทมือใหม่ชิง
ร้อยฝัดแต้ม
ประเภทมือใหม่ชิงวันที่สิบเก้าค่ะ
ร้อยฝัดแต้ม
พรุ่งนี้เป็นเสียบกอ
เอาละช้าไป
เสียบกอไม่มีเข้ารอบนะคะชิงเลยค่ะ
หมาบวงโอ้โหหาที่ไหนร้อยฝัดแต้ม
น็อกเลยวันเดียว
จอจ้อ
สวัสดีครับอมรินทร์เลี่ยนชอบน้องตูน
สอกใบหนึ่ง เปียกโค้งใบเดียว
ให้พี่เปียกไฟเข่าเหรอ
เปียกใบเดียวแดงมาแล้วจ้า
ให้พี่เปียกหลังเท้าไหม
มาแล้ว จ้า
โอ้ยชนอีกแล้ว
โอ้ยผู้ชม เร็ว
อีกสองร้อย
เอาละหกนาทีเต็มเต็ม หกนาที สองร้อยเข้ารอบไปถึงดีร้อยเก้าห้า เอาละไล่พันสาม ห้าแต้มเข้ารอบเลย ถ้าผ่านพันสามนะสอกเต็มครับหมายเลขแปด เหลือข้างบวงสองลูกมาละสูสีนะพี่อ้วนนะสูสีโอ้โหผู้ชมเฮ้ย ผมนั่งดูยังเก่งแทนเลยผู้ชมแป้
เต็ม
เต็มครั้งสุดท้าย
สี่กับแปดแปดเต็ม
แปรก็ทุกคนเลยนะ
สี่แปดแปดเต็ม
สี่กับแปดแปดเต็มครับข้างบวงสิบห้า เอาละพนุษสิบคะแนนหมายเลขสี่
หัวเต็ม
หัวเต็ม
เหลือหนึ่ง
สามโดดฟนุษ
หนึ่งข้างบวก
เอาละดึงข้างบวงหมาบวงดึงข้างบวงกับสามโดดฟนุษ เอาละเว้ย เฮ้ยช้าไว้ร้อยฝ่าแต้มโอ้โหแปรนี่ก็ ไกลนะไกลนะ เอาละตั้ง เข่าเปล่า สูสีผู้ชมแปร เอาละฮะเออขอก่อนขอก่อนข้างบวงมือ หยุดหยุดหมาเปล่าโอ้โหร้อยฝ่าแต้มแต่เบอร์สาม
ครั้งที่หนึ่ง
ครั้งที่หนึ่ง ตอดและตอดและร้อยฝ่าแต้มผู้ชม โค้งยี่สิบ ได้ได้ประมาณสี่นาทีสุดท้ายสี่รอบ
ร้อยสี่สิบห้า
ลูกยอดลูกละห้าร้อยบาทปรบมือหน่อย
ร้อยสี่สิบห้าแต้ม
อ่าลูกยอด
ร้อยสี่ห้า
ลูกละห้าร้อยแปดครั้งที่สอง อีกร้อยสามห้าเข้ารอบ
ร้อย สามห้า
เอาละครับ หมาบวกมือฝ่าลุดช่วยกันช่วยกัน เอาละช้าไป แต่กลับมา ข้างบวงมือลูกยอดลูกละห้าร้อยโอ้โหกับเวลาที่เหลือผู้ชมไปได้ช้าไป ไหลเฮ้ย ช่วยกันช่วยกัน ร้อยเจ็ดสิบ เอาละตั้ง ดึงเออชนอีกว่า
ชน
สามโดดโอ้ลุ้นเลยผู้ชมขึ้นพันสองไวๆหมาบวกมือครั้งนี้หนึ่ง สิบห้าแต้ม สองหมาบวงกันหนึ่งข้างบวงผู้ชม หมาบวกมือ
สามไฟเปล่าด้วย
สามไฟเปล่าฟลุดเอาละตั้ง ไกลละไกลละสามสิบเจ็ด นาทีผ่าน สามนาทีสุดท้ายโอ้โหพี่เปียกโค้งใบหนึ่ง โอ้เข้าตอนนี้ลุ้นเลยครับนิดเดียว ต้องนาทีละสามใบผู้ชมหยุดไม่ได้ ประธานประธาน
แปรเต็ม
เอาละเต็มห้าร้อยบาท มาบวกมือ ข้างบวงเร็ว พันร้อยเก้าห้า เวลาเหลือประมาณสองนาทีครึ่ง
ร้อยสิบแต้ม
เอาร้อยสิบแต้มสองรอบครึ่งโอ้โหเบียดผู้ชม เออเอาละมันจะชนไปถึงไหนวะ
แล้วมันชน
ชนถึงไหนวะ หมาบวง โอ้โหใครจะเชื่อผู้ชมสี่สักสิบ เร็วไกลละไกลละเวลามันก็เบียดแต้มมันก็บิดโค้ง ได้นะได้นะ ร้อยเก้าห้า โค้ง หมาบวงมือ สองนาทีสุดท้ายสองรอบสุดท้าย เอาละตั้ง สองนาทีนะ โหไหวไหมว่าร้อยกว่าแต้มร้อยนิดนิดหมาบวง ข้างบวง มีอะไรที่จะพอช่วยได้ผู้ชมโอ้โหมาดีเหลือเกินผู้ชม พับเพียบ
โอ้ย
เร็วเร็วเอาละวะลูกเดียวพันสองเยี่ยม โค้งเอาละวะมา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 ไกลละไกลละ ได้ฟลุด ร้อยเก้าห้า เอ้ยแม่เอ้ยดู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  ยากเหมือนกันนะผู้ชมนะแต่ก็มีเวลายังอยู่สิบคะแนนครับเบอร์แปด เอาละฟลุดหนึ่งพันสองร้อยห้าแต้มร้อยเดียวเข้ารอบร้อยเดียว โอ้โห เอาละตั้งนาทีกับสิบวิ ร้อยเดียว ข้างบวง หมาบวงเอาละวะได้ลูกยอดไปหนึ่งลูกห้าร้อย เอาละช้าไหมไฟเข่าสี่สิบ สองลูกโอ้โหเอา ไล่รอบหนึ่งนาทีสุดท้ายเอามาบวงสิบห้า ไปแล้วไว้พันสองร้อย ยี่สิบเอาละตั้ง หมาบวงมือเอาหลุดออกมาอีก
โอ้ยหลุด เข้าแล้วหลุดอีก
โอ้เข้าลูกนี้ไปก็ยังได้เสียไว้ เอาละตั้ง หมาบวงสิบห้า ไม่ผ่านชุดนี้ หมาบวง สุวัสดิ์ก่อสร้างเข้าที่สี่ผู้ชมเตะคณะแรกแต้มเมื่อคืนเลยครับสี่คณะ สิบห้าที่เข้ารอบใช่ไหมดูกันเอา
ใช่
ดี ไฟเข้า
เฮ้ย
ปอมือสี่สิบคะแนนโอ้โหทีเดียวเข้าเลยครับสี่สิบแต้ม
โห
เอาละเอาละ หมาบวงสิบห้า
เออ เต็ม
แต้มครั้งสุดท้าย สิบวิสุดท้ายผู้ชมไฟเข่าแสงเลยผู้ชมดี
สามสามสิบแต้มอ่ะ
เอาละกี่แต้ม
สามสิบ
สามสิบพัน หนึ่งสองเจ็ดห้า ดี หมดเวลานักกีฬาเข้าแถวครับ สรุปผลการแข่งขันทีมก๋วยเตี๋ยวเรือนายหนวดทำคะแนน รอบคัดเลือกได้ หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบห้า คะแนนปรบมือเป็นกำลังใจอีกสักครั้งครับ
น่าเสียดายนะคะไม่ผ่านนะคะ
วันนี้อันดับที่หนึ่งนะครับสำนักงานตำรวจแห่งชาติผู้หญิงนะครับรวมกับผู้ชาย หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบห้า เตะคณะสุดท้าย แล้วก็ รอง